สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูค่ะ ว้าว ปลาเยอะเลยค่ะทุกท่าน นี่ เห็นไหมคะ ตัวเล็กๆอยู่ในน้ำ ซูมไปใกล้ๆมันก็จะภาพมันจะแตกเนาะ นี่ นี่ ยิ่งอยู่ ช่วงช่วงปาก จะไหล คือน้ำ ปลามันยังว่ายเล่นน้ำอยู่นะคะ เพราะว่า น้ำข้างหน้าคือเขาพากันระบายออกนะคะ นู่น ก็คือน้ำมันจะไหลออกไม่แรงนะคะ นี่ เดี๋ยว เอาเป็นว่าหนูต้องทำการเก็บปลาแล้วล่ะช่วงนี้ นี่ ต้องไปดูก่อนว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะคะ เรามาคอยลุ้นกันเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวหนูขอ ตั้งกล้องวางกล้องแป๊บนึงนะคะ กล้องตัวนี้จะหัน กลับมาทางที่หนูพูดไม่ได้เนาะ ได้แต่ทางนี้นะคะ อ่า มาค่ะ เรามาเก็บปลากัน จะได้เยอะไหม เรามาเก็บปลากันดีเจืออู้ เหมือนจะเยอะ เหมือนจะเยอะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ ปลา เขาปล่อยน้ำมาขยะ เริ่มมาแล้ว เศษใบไม้ ว้าว ปลาปลาปลา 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 คุณป้า คุณป้าเข้ามาค่ะ คุณป้าเข้ามาค่ะ มาค่ะ อ่ะ ไหลไหลมา แล้วมาลุ้นกันเนาะว่าจะได้เยอะไหม อันนี้เป็นรอบที่ สี่ เมื่อเช้าไม่ทันถ่ายไม่ทันหนึ่งรอบ รอบสองคือแม่เจีย รอบสามของพ่อเจีย <laughs> รอบที่สี่เอ้ยสี่ ของหนูเอง แต่มาลุ้นดิเจีย เยอะหรือเปล่า เล่นซะหน่อย นานๆได้เล่นน้ำ เอารุ่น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  รุ่นรุ่นรุ่น แทนแทนแทน แทนแทนแทน โอ้ สุดยอดเลย พี่เจียพี่เจีย เอาไปทางนู้นหน่อยได้ตกน้ำ พี่เจีย
วาย
เป็นไง เป็นไงพี่เจียเป็นไง
เยอะอ่ะ
อ่า พี่เจียยังบอกว่าเยอะอ่ะ
อือหือ
เป็นเยี่ยงไร
เดี๋ยวนะเราจะทางนั้นก่อน
ฮะ ไปก่อนไปก่อนพี่เจียเดี๋ยวปล่อยก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ น้ำเขาระบายลงมา ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวโดนตัวปลาแล้วมันจะตาย
อืม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาเรื่อยๆ
ได้เยอะ รออีก
ไม่เป็นไร วันนี้วันนี้พรุ่งนี้วันลื่นถ้ายังมีน้ำอ่ะเราดักได้ตลอด <laughs> อ่าแล้วก็
ได้
แบ่งแบ่งเพื่อนบ้านเนาะใครอยากได้อยากทานเอาไปหมกเอาไปแกงนะคะ ได้ค่ะ ตอนนี้น้ำหลากปลาเยอะ แล้วก็ เออเราไม่ใช่ว่าเราจะเอาหมดเนาะมันก็ เยอะอะค่ะกระจัดกระจายเนาะทุกที่ทุกทิศแล้วก็เนี่ย เราไม่ได้ว่า มันมันออกไม่ได้ถ้ามันออกได้เนาะมันก็ไป ทั่วสารทิศนะคะ <laughs> มาพี่เจีย มาดูกัน เป็นจังไดเป็นจังได รอบนี้เป็นจังได รอบนี้เป็นจังได
เยอะ
เต้นเต้นเต้น เต้นเต้นเต้น ว้าว อุ้ยเดี๋ยวตกน้ำมาทางนี้ก่อนดีกว่า ว้าว ขอโทษค่ะ นี่ โอ้ โอ้ มันกระเด็นเลย เยอะ เยอะมาก ใบไม้ออก มีอันนี้ด้วยอ่ะ ไอ้เขียวๆเนี่ย อะไรนะ พี่เจีย
อืม
เขาเรียกเทาหรือเผา
เทา
เทา
อืม
อุ้ย อุ้ย พี่เจีย
ปลาหมอเต็มเลย
มี มีปลาใบไม้เนาะ
อืมอืม
อันนี้เอาทิ้งขยะให้หน่อยลูก ขอบคุณครับ อือหือ โอ้ พี่เจียนี่เข้ามาด้วย ทิ้งหน่อยครับ ขอบคุณครับ <laughs> ใบไม้เราทิ้งแถวนี้ได้นะ มัน มันสามารถย่อยสลายนะคะ แต่ขยะเราต้องไปทิ้งที่ถังขยะ อืม
ปลาเต็มเต็ม
นี่
ปลาหมอเยอะสุดเลย
ใช่ไหม ปลาหมอเยอะ แล้วก็เป็นลูกปลาข้อเนาะ อือหือ อือหือ เราเอาไปขังดีกว่าปะ
นี่
โอ้ พี่ พี่หาจะเหยื่อแล้วพี่อ่ะ
อืม ได้ปลาบ้างไม่ได้ปลาบ้าง
ใช่ ได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไร ปลาเยอะอยู่แล้ว พักนี้ช่วงนี้ นี่ ปลา นี่นะคะ
ตรงนี้ปลาเยอะ
ขนาด ได้นี่ เกือบนะคะ เกือบ เกือบอยู่ที่ เอ่อ ประมาณไหนอะ ถ้าว่าเป็นหม้ออะ ก็คือว่าเต็มหม้อนะคะนี่ เยอะมาก ใช่ ดูในกล้องคือมันดูเหมือนจะเล็กน้อย
หม้อหนึ่ง
เออ มัน
ได้สองหม้อเลยหม้อน้อยๆอ่ะ
ถ้าหม้อน้อยได้สองหม้อใช่ไหม
ใช่
อืม <laughs> โอเคค่ะ นี่นะคะ เราได้แล้วอีกหนึ่งมื้อนะคะ หมกปลาเนาะ เมนูอะไรอร่อยที่สุดในจังหวะนี้ก็คือ หมกปลาอร่อยที่สุด <laughs> แต่ถ้า ถ้าหากว่าทำแกงก็ทำแกงเหมือนแกงอ่อมอะ รสชาติแบบ พี่เจีย พี่เจียเร็วๆพี่ ถุงร้อยแล้วพี่ เคลียร์เคลียร์ เคลียร์ ฟับมา อุ้ย มี มีของอยู่ข้างในด้วยเหรอ มาจากใสมาเนี่ยมา หนึ่งสอง มันคืออะไร มันคืออะไร มาได้อย่างไร
มันมาจากไหน
เอ้ย สงสัยเป็นถุงอาบน้ำของข้าเจ้าแน่เลย
มาได้ยังไงเนี่ย
<laughs> ที่เราแบบ
อืม
แล้วน้ำมันเป็นอันเนี้ย เหมือนเราไป กรองขยะให้เขาเลยอ่ะ
อืม
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เนาะ
ต้องเคย
ไม่ได้มันเน่า
ไอ้ทำอะไรอ่ะ
อ่า
ไม่ได้เลย
ไม่ได้นะ ทำไมมาเยอะจัง ไม่เอาเราไม่เห็นตัวปลา
อืม
<laughs> ก็แสดงว่า แต่ละทุ่งนาเขาจะเปิดระบายน้ำออกแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็บรรยากาศอึมครึมใหม่แล้วค่ะ ฝนจะมาอีกแล้ว อ่ะ โอเค ลูกค้ามาแล้ว เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะคะ ที่เป็นกำลังให้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ตึง